สวัสดีครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์หมอเซียวพบกับผมอีกคือเก่านะครับผมกับ2อีสานวิเคราะห์บอลครับผมมื้อนี้เฮาสิมาคุยหลังเกมกันนะครับผมเกมของอาร์เจนตินากับฝรั่งเศสที่ชิงชนะเลิศกันไปนะครับผมก่อนที่จะไปฟังนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้จักหน่อยนะครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปจากสองทางของเฮานะครับผมหรือใครสนใจจะเข้ากลุ่ม VIP ที่เด็กก็แอดไลน์มาได้เลยครับ SAN ครับผม365นะครับพี่น้อง คู่นี้ครับผมถือว่าแบบว่าดราม่าอีหลีครับมหากาพย์หนังชีวิตอีหลีดวลกันจนถึงจุดโทษนะครับพี่น้อง แต่ก็เป็นทางของอาร์เจนตินานะครับที่คว้าแชมป์โลกสมัยที่ 3 ไปครองนะครับผม ก็เริ่มเกมครับผมอาร์เจนตินามาในแผน 4-3-3 นะครับผมตัวหลักๆอยู่ครบเบิดครับเพราะว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างมาร์ติเนสนะครับผม กองหลังโรเมโรครับโอตาเมนดี้ โมลินาครับผม กองกลางจะมีพวกเฟอร์นันเดสครับผมแม็กอเลสเตอร์นะครับผมหมอนี่เล่นดีครับมือนี่นะแม็กอเลสเตอร์แนวรุกก็จะมีเมสซี่ครับอาวาเลสดิมาเรียนะครับพี่น้องเดเปานะครับผม ส่วนหน้าของฝรั่งเศสครับมาในแผน 4-2-3-1 นะครับพี่น้องแผนเก่งของพวกเขานะครับตัวหลักๆอยู่ครบเบิดคือกันครับผมไม่ว่าจะเป็นชิลูครับเอ็มบัปเป้กิตมันเดมเบเล่ลาบิโอชูโมอานีนะครับผมเฮนันเดสครับผมอุปเมกาโนวาลานแล้วก็คอนเดแล้วก็ฮุโกโยลีนะครับพี่น้องตัวหลักเบิดเลย เริ่มเกมมากครับผมจะเป็นส่วนมากสิเป็นทางของอาร์เจนตินาครับที่ บุกเข้าใส่ ทางของฝรั่งเศสอย่างคักอีหลีครับพี่น้องโง่หัวบ่ขึ้นนั่นแหละครับช่วง15นาทีแรกนี่ถือว่าอาร์เจนตินาเนี่ยครองบอลอย่างเดียวเลยบุกวนเวียนอยู่น้ำหนาประตูนะครับก่อนที่มาสิมาถึงนาทีที่21นี่ครับพี่น้อง เดมเบเล่ครับผมไปเตะใส่ขาหลังของร่างดีมาเรียนะครับพี่น้องเฮ็ดให้เสียจุดโทษไปนะครับผมแล้วก็เป็นทางของเมสซี่ครับที่ลุกขึ้นมาสังหารจุดโทษให้นำก่อน 1-0 นะครับพี่น้อง เล่นไปสักพักนึงครับผมอาร์เจนตินาสงสัยได้ใจครับผมได้ความมั่นใจมาจากลูกแรกนะครับพี่น้องกองกลางก็เล่นดีครับอีหลีครับพี่น้องกลางของฝรั่งเศสนี่สู้บ่ได้เลยครับผมพี่น้องเก็บบอลบ่ได้เลย ไปทางไหนกับแบบว่าถือบีบถือไล่เอ็มบัปเป้นี่บ่แทบจะบ่ได้แตะบอลเลยครับผมบ่มีโอกาสยิงเลยว่าซั่นว่าไปพี่น้องในช่วง ครึ่งแรกนี่ครับ จนมาถึงที่นาทีที่36ครับพี่น้องเป็นอังเคิลดิมาเรียครับที่ซัดเน้นๆครับผมให้ทางของอาร์เจนตินาครับหนีห่างเป็น2-0นะครับพี่น้อง ตอนนั้นโค้ชของ ทางของฝรั่งเศสนี่อยู่บ่ได้นะครับต้องเปลี่ยนออก2ตัวแล้วครับเปลี่ยนทางของชิลูกับเดมเบเล่เขานะครับผมเพราะว่า เล่นหมาบ่แดกนะครับพี่น้องถือว่าเล่นได้บ่ตามที่โค้ชสั่งนะครับผมก็ได้ออกไปนั่งเบิงมูเป็นทางของ ตุลามนะครับลงมากับโคโลมูนีนะครับผมอันนี้ก็ลงมาแทน จบเครื่องแรกไปครับก้อนเบอร์เครื่องแรกสังครับที่เปลี่ยนตัวนี่นะส่วนเริ่มเครื่องหลังมาครับผมฝรั่งเศสนี่แบบว่า ต้องเอาอะครับต้องหวังตีไข่แตกครับแบบว่าบุกอย่างหนักเลยครับเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมานี่บุกนั่นนะครับวนเวียนอยู่หน้าประตูแต่กับถือว่าบ่ได้มีโอกาสยิงหลายเลยครับพี่น้องบุกแต่ว่าก็ยังได้ดีกว่าครึ่งแรกที่บ่ได้บุกเลย เปลี่ยนกันรับเปลี่ยนกันลุกอยู่ครับช่วงหลังนี่บีบแต่ทางของอาร์เจนนี่กลางเล่นดีดีครับช่วงนี้แบบว่าบีบพื้นที่แบบบ่ให้ทางฝรั่งเศสได้มีโอกาสเล่นนะครับผม วนเวียนอยู่หน้าประตูนะครับ จนต้องมัน ผ่านมานาทีที่80อ่ะพี่น้อง เป็นทางของฝรั่งเศสครับได้จุดโทษนะครับผมจากลูกแฮนด์บอลนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทางของเอ็มบัปเป้ครับที่ซัดจุดโทษเข้าไปยิ่งเต็มคอหล่อเต็มแข้งนะครับผมในทางของฝรั่งเศสครับตีไข่แตกมาได้เป็น2-1ครับผมพี่น้อง ตอนนั้นเศร้าเหม็นครับผมฝรั่งเศสก็ได้ประตูตีเสมอได้นะครับผมนาทีที่81ครับผมกองเสียเนี่ยโอ้ยสนามแทบแตกนะครับพี่น้องเป็นผมอยู่หันผมก็ห่วงก็ข้อแตกเองนะครับเอ็มบัปเป้ครับผมซัดเม็ดที่2ครับผมเฮ็ดใน ตีเสมอไปได้เป็น2-2ครับผม บานนี้ความกดดันครับไปอยู่ทางฝั่งอาร์เจนแทนในบัดนี้ครับพี่น้อง เพราะว่าสกอร์มัน 2-2 แล้วมันไกลไปไม่ได้แล้วนำ 2-0 แต่ปิดเกมมาได้ครับผมหลังๆนี่กองกลางของอาร์เจนตินาเริ่มเบิดแห้งอย่างนี้ครับพี่น้องเห็นได้ชัดเลยครับเริ่มไล่บ่ได้แล้วครับเริ่มไล่คือเครื่องแรกบ่ได้แล้วแบบว่าเครื่องแรกนี่ไล่จนแบบกลางของฝรั่งเศสเล่นบ่ได้ครับผม แล้วก็เบิดเวลาไปครับ90นาทีนี่เสมอกันไป2-2นะครับผมต้องต่อเวลาพิเศษ30นาทีนะครับผม เริ่มต่อเวลาพิเศษมาเริ่มเครื่องแรกมาทั้ง2ก็มีโอกาสเทประตูยุดหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ก็จบสกอร์กันบ่ได้นะครับผม จนเริ่มเครื่องหลังของส่งต่อเวลาพิเศษครับผมนาทีที่109นะครับพี่น้องก็เป็นแมสซี่ครับผมเทพบุตรแมสซี่นะครับผม ที่ยิ่งแซงเป็น3-2ครับ เกมก็ยังสิจบแล้วล่ะครับ 3-2 เนี่ยผมว่าน่าสิจบเลยนะมั้งบ่มีอีหยัง ที่สิพลิกล็อกกลับมาเลยล่ะเพราะว่าทางของฟ้าขาวอาร์เจนตินานี่เหมือนสิเล่นดีขึ้นมาหลายเติบครับหลังจากที่เปลี่ยนตัวไป3คน4คนนะครับผม ก็ว่ามันจบแล้วครับพี่น้องแต่บาทที่นี่ ทางของฝรั่งเศสครับผมได้จุดโทษอีกเทื่อนึงครับผมในนาที118นะครับผมแล้วก็เป็นเอ็มบัปเป้ครับผมที่ซันแฮตทริกไปนะครับผมเห็นในตาไกลตีเสมอเป็น3-3ครับพี่น้องโอ้ยกองเสียกัน แทบแตกขึ้นกันละครับเม็ดนี่หน่วยนี่อีหลีครับเฮกันลั่นสนามไปเบิดเลย แล้วก็หมดวีกับเบิดเวลาเนาะพี่น้องเฮ็ดให้ต้องมาวัดกันที่จุดโทษนะครับผมแล้วก็เป็นทางของอาร์เจนตินานะครับที่คมกว่าพี่น้องสามารถชนะจุดโทษฝรั่งเศสได้4-2นะครับผมเฮ็ดให้อาร์เจนตินาครับผมคว้าแชมป์โลกสมัยที่3 ถัดจากปี1986ครับกับ1978นะครับผมไปครอง เมสซี่ครับผมยังขึ้นหิ่งนะครับเป็นนักเตะคนที่เก่าในโลกนี้นะครับผมที่ได้ทั้งฟุตบอลโลกครับผมได้แชมเปี้ยนลีกแล้วก็ได้บัลลงดอร์นะครับพี่น้องจังไดก็แสดงความยินดีกับอาร์เจนตินานํนะครับผมสุดท้ายนี้แล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนมาเลยนะครับจะได้บ่พลาดคลิปจากช่องทางของเฮานะครับพี่น้อง หรือใครสนใจจะเข้ากลุ่ม VIP ทีเด็ดก็แอดไลน์มาได้เลยครับผม SAN 365นะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับผมขอขอบคุณสวัสดีครับ